ครับขอบคุณครับ เสร็จหรือยังนครสวรรค์เสร็จหรือยัง จ๋าเลิก
เสียงอยู่เหรอ
บ่ค่ะ เอาแม่พัน อะไรลูก ขอบคุณมาลัยให้น้องนาริตะนะคะ แม่ตายก็เดินออกไปนะลูก อย่าไปเหยียบไปนะนะ นาริตะแต่งหน้าแล้วนะทุกคนแต่งหน้าแล้วแล้ว
ขอแต่งก่อนพ่อ เราคนตาอะไรเป็นช่อมาอยู่ที่ตะวันตัวลืมมากๆอยู่บ้าน กรุงเทพ พอดีเลยเด่น ตาเป็นแฉะหน่อย งามเลย เสียดาย
ยังไม่แดงไงลูก มันยังไม่แดงไง <laughs> มาหน่อย ไม่ติด
ฉันเอามา5,000เด้อ
อยาก
แพรวพราวไม่เห็นมาไล่หาพัน
วัด
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะสู เดี๋ยวเราขอบ้านมันปิวข้างล่างเนี่ย
บอลลงนี่เราหัน ฟิวเลย
บัว
ปกติบอลจะเป็นคนหาเห็นเนี่ย
มันปิวลงข้างล่างแล้ว พ้นตาเสียอะไรแบบนี้
จบละ
ยาแก้ไอ
ติดอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก่อน
ไว้ถุงอยู่ไหนอะถุงมาให้แม่หน่อยค่ะ ถุงอยู่ไหนคะ
มาหาคนตายกันนะมา
ถุงอยู่ไหนอะ
รอบโต๊ะนี่แหละรอบโต๊ะแถว
ถุงมาให้แม่หน่อยเร็ว ถุงอะ ถุงนี่ไงเอาขึ้นมา แม่จะไปใส่ตัง
อันนี้อาจทำให้ง่วงซึม
เอาอะไรมาใส่ตังค่ะ
นี่มันอยู่น้ำโต๊ะเลย
อันนี้ใส่ตังให้นาริตะนะคะ
นี่ได้เห็นแล้ว
ตังให้นาริตะนะคะ
ได้แล้ว เอาลูกไปญี่ปุ่น
ให้หนูเลยค่ะไปโรงเรียนค่ะไปจ่ายค่าเทอมนะคะ ไปค่ะจ่ายค่าเทอมนะคะ
ค่ะเลิก
ที่ตีน้อยค่ะ
วาย เอางั้นไม่ให้แม่ป่ะเนี่ย
เทียแรกมันมาถึงว่าโอเค เลยว่า
200,000
ถึงมาได้
ใส่ค่าสปอนเซอร์มาด้วยเหลือแค่เหลือ50,000เหลืออยู่50,000
เหลือนั่นใช่ไหมแต่ว่างานนี้ยังนี่ใช่ไหม
ยัง50,000คนติดเสื้อกับหน้าเดียว
อ้าวพ่อน่ะ พ่อน่ะ
มาหน่อย
พ่อหนาหน่อยนางเอกหน่อย
พ่อน่ะอะไรเลยพ่อน่ะ
นางเอกหน่อยคุณน้ำพิมงาน
สบัดมันตามมึง
หนูจะร้องเพลงอะไรเปิดตัว
มันเปิดตัว
อุจบาตากลม
มองหลังครับ เดี๋ยว
มันคือไม่เห็นสอบนี่
หนูจำเพลงตัวเองได้ไหม
มาหนูมาซ้อมแม่จะเต้นให้เร็ว หนูจะร้องเพลงอะไรวันนี้
สอบก็มีอยู่แล้ว
ซ้อมอะไรได้ไหนอยู่ต้องรถนะ
เพลงอะไรซ้อมเพลงอะไรมา แม่กับพี่ไม้ก็เต้นให้เร็ว
ซ้อมเพลงใหม่น้ำได้ลูก
มันตาครับ
ที่อยู่เราก็ได้สอบ
หัว
ใช่ตาปะ
อืม
มันใจอยู่ด้วย
ให้แม่ร้องไหมแม่ร้องพอนะ
ให้แม่ ที่พาซ้อมเพลงใหม่
เพลงกุหลาบของพีเตอร์
นี่ยังระบาย
ให้หนูเลือกมาเลยหนูอยากร้องเพลงอะไรหนูเลือกมาเลย
ให้แม่ร้องช่วยไหมแม่ร้องพอนะ นาริตาไม่หัวล้อ แม่ร้องเพลงเพราะมาก หัวหัวนะเล่นเท้าหัว
น้องยูร้องเพลงเพราะไหม มึงไม่กูอยู่ มึงสู่มาเบิดสุยาง อย่าคิดว่ามึงอ้างว้าง บ่มีภัย <laughs> อะโทษทีโทษทีโทษที
ขอบคุณครับ
มา
ขอน้องกราบนมัสการพระเถรานุเถระที่สมเด็จทุกรูป
เดี๋ยวต่อมานี่เร็ว ไอ้ตา นี่ตัด
วัดป่าหนองโตพี่น้องทั้งวังใหญ่
ถ้าว่าเขาต้อง
วังสมบูรณ์พี่น้องจังหวัดสระแก้ว กราบสวัสดีพี่น้องที่น้องของแท้พี่น้องแฟนหมอลำที่รักเคารพ
ใครไม่เหมือนเพื่อนเป็น
กับสบู่มหาสะสมบริการที่แพรวพราวแสงทอง
นะ นิดเดียวนะใครไม่เหมือนเพื่อนเป็น
เนื่องในงานมหากุศลอันยิ่งใหญ่ทางวัดของเฮาจัด ขึ้นในครั้งนี้คือการยกช่อฟ้า วันนี้เป็นหน้าที่ของสบู่ของทีมงานแพรวพราวแสงทองพร้อมด้วย
นี่ตัดเป็น
ท่านพระมหาศิลปีมหาบุญรองจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมาหาพี่หาน้องอยู่ในครั้งนี้ พร้อมด้วยเจ้าภาพศิลปินของเรา คุณแม่บงใจโสพร้อมด้วยคุณสุชัยสามารถ ในค่ำคืนนี้ที่จะพบกับวงสีขาวบางสุ่มทางรายการ พร้อมทางหัวหน้าทีมงานแพรวพราวแสงทองในค่ำคืนนี้ พี่น้องที่ให้เราน้องนี่คือกระแสเสียงอีกแล้วนี่คือกระแสเสียงจากทีมการแสดง หมอลำแพรวพราวแสงทอง
กันเด้อแม่กับลูก
อีกวันหนึ่งพี่น้องที่พบพ่อครับช่วงค่ำที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการเรียกเข้าในทางของเราของที่
เริ่มแล้วเริ่มแล้วต้อง
แต่ในเมื่อ
เริ่มแล้ว
เกิดสถานการณ์อย่างนี้เราก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์
แม่เป็น แม่เป็น
อาจจะล้าหลายสักหน่อยก็ขอให้พี่น้องของเฮา
แม่เป็น แม่เป็นแม่เป็นแล้ว
ขออภัย กับหน้าจอเช่นกันครับ ทางทีมงานของเราจะเริ่มการระบบเช็คระบบใหม่ทั้งหมดเลย ตอนนี้ครับระบบของเราพี่น้องที่ทาง
ห้าลูกเรียนบัดนี้ได้ก็มาปวดขา
ของเราเช็คพร้อมศิลปิน แดนเซอร์ของเราทางทีมงาน ของเสียง100%อาจจะเริ่มเช็คให้กับพี่น้องครับพี่น้องที่เราเอาศิลปินของเราสู่ภายใน กล่าวขอบคุณอย่างเป็นทางการในการจัดหาทุกท่านขอบคุณ
ที่บังเป็นแล้ว
ขอเชิญของท่านเอาลูกหลานของเรามาหาพี่น้องในค่ำคืนนี้
ชีวิต คือการต่อสู
โดยที่สถานการณ์ว่าแข็งแรงในการของเพื่อนที่เกิดความสุข
้
ถือว่าเป็นสนับสนุนหลักในทางการได้เยียวยาที่พอ ขอเชิญสู่พรสวรรค์วังอรุณไปเจอหัวแข็งแรงที่ตก
ไปตรงนู้น
เครื่องดื่มโอทีสหานุรอเกิดทีมโอทีสหานุรอเกิดทีม เรื่องนี้เรามาพี่น้องที่เราสู่ภายใน
นะ
ดึงสายชาร์จไปให้แม่นะนุ่ยเหยียบไปเหยียบมาแล้วตัวกับพัง
มาหาพี่น้องทางสามแยก
นะ
ของพี่
หนึ่งสายชาติไป
น้อง
มาดึงสายชาร์จออกไป
กองไว้เลย
ของ
หุ่นนะลูก
ถนนมาโดยตลอดพี่น้องเขาเลยที่ยอมกันเขา
เหยียบ
เดี๋ยว
มาเพราะว่าฝนตกบ่เป็นอุปสรรคอย่างแน่นอน เอาลูกบริวารที่งานก็จะมาที่เราขอทุกท่านนะคะ
ไม่อย่ามองมาที่แม่ไม่เอา
ถือเป็นการ เชิญ
นาริตะพี่มาเลยพี่มา
พี่น้องที่อยากที่น้องมาที่งานแพรวพราวแสงทองของเรา เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมที่จะทำการแสดง พี่น้องที่ได้รอเอาคุณบัตรคุณหมอขอสู่ภายในสาวเดียวกับพี่น้องเข้ามาได้แน่ สวัสดีค่ะพี่น้องทางหาแก่สุขทุกคนค่ะ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเด้อค่ะเด้อที่มาแพรวแสงทองเด้อค่ะตอนนี้ทีมงานแพรวพราวแสงทองของเราพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
ระวังของลมได้ลูกเด้อ
คนนั่งบนพระจันทร์หัวเท้าเด้อขออนุญาตเลยค่ะว่า
ม่วนเหรอลูกข่อยม่วนแล้ว
ทุกคนของเราระบบผมแดนเซอร์น้องเพียบพร้อมทุกผู้ทุกคนค่ะ ค่ะเชิญเชิญจากพี่จากน้องก็ต้องเข้าไป พี่น้องอยู่ภายรอบเอาคุณบัตรคุณเอาช่วงนี้ดีใจกับพี่กับน้องเข้ามาเช้านี้ ว่าเป็นวันพิเศษในเรื่องของการทำการแสดงกับทีมงานแพรวพราวแสงทอง ทีมงานแพรวพราวแสงทองของเราเป็นกำลังการแสดงก่อนเป็นการเป็นหน้าที่ของ ทีมงานของคุณพี่บัวผัน คุณพี่สอง
เหนื่อยเหรอ
คุณพี่บัวผันและคุณพี่เรืองชัย
เดี๋ยวขอให้เหนื่อยก่อนได้ไหมแป๊บนึง เดี๋ยวให้เหนื่อยก่อนแป๊บนึง
แล้วเราส่องกระจกกัน
หนูหายแล้วหนูไปผ่ามา
นอนในปากเชียวแล้วมึงตามขึ้น
ก็ได้อยู่นะ
ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
เนาะเออต่างยึดข้างหลังมันใหญ่ขึ้นเพราะเขาบริตีเทน แล้วหลอกออก
มันดูหน้าเด็ก
พี่มาก็จะไปทำ พี่มาจะไปจัดฟันพี่นักฟันเกิน
ด้วยการสนับสนุนทีมงานแพรวพราวแสงทองของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ
จะเล่นแล้วนะ
ปุ๋ยมรกตตราลูกปลาบึกใบเตยให้ต้นแข็งแรงต้นดก
อ่ะ
ดอลลี่ไอ
ดอลลี่อายไม่ใช่อีลี่อาย
เครื่องดื่มโรตีสามรองอร่อย
ดอลลี่
สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน
พูดดิดอลลี่
โอเคดอลลี่
ดอลลี่ ดอนดอเด็กดอน
ผลิตภัณฑ์ในวาที่เครื่องแข็งแรงเพื่อผิวสวยของคุณ
ดอน ดอน ดอลลี่
บริษัทโชคไฟมิวสิกจำกัด
ดอลลี่
สตูดิโอ
อาย
ทีวีมิวสิกออฟฟิเชียล
ดอลลี่อาย
โน สตูดิโอ แสงสายรอ LED สายสายสุดท้าย ขอนำมาท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน
หอมก่อน ขอหอมหน่อยขอหอมหน่อย
แป๊บนึงนะครับคุณต้องขอวาดคิ้วให้แม่ก่อน
อย่าติงลูก
อะไรจ๊ะ
แม่ตาอย่าติงขิ้งแม่ลูก
แม่ไหนจ๊ะแม่
เดี๋ยวมันจะคิ้วเบี้ยว
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาข้าวเมาเหรอตี
ได้ข่าวว่าเมามากเหรอ
รักแม่มาก
ได้ข่าวว่ารักแม่แห้งกว่าเมื่อคืน
ความรักมันท่วมท้นนะแม่เนาะ Happy birthday คุณเตอร์นะคุณเตอร์กำลังแต่งหน้าให้แม่แพรวนะคะ
ขอบคุณนะคะเพื่อนสาว
อันนี้ของมีกับฮาร์ดนะ
โอเคขอบคุณลูกชายด้วยนะคะ
แพงกว่าเราซื้อรวมกันสองอย่างอยู่ว่าเดี๋ยวไปเดิน แต่ว่าตั้งใจจะให้
Happy birthday เราบอกว่า อ้วนยืมตังค์หน่อย
เออ Happy birthday แล้วก็ขอเงินกูบัน
คุณเตอร์ฮะทำผมเองได้แล้ว
เป็นบัตรนิดหน่อยค่ะ เป็นบัตรนิดหน่อยแต่ไม่ได้ตัวร้อนนะคะแบบมันมีความเป็นแบบ คืนจมูกนิดนึงเลยค่ะนี่ไอน้อยนึงแต่ก็พอได้ไอแห้ง
ยังยิงเยาก็กระเป๋ายิงน้อง
<laughs>
อยู่หน้าไม่ดีแล้วจ้าว่าซัน เละบ่จ้าหนาไม่ที่เป็นไหน เอาคล้ายๆแพรวพราวแสงทองไหมครับว่าซัน
เอาผู้ใดละวะ
สวยแท้ว่าซัน
<laughs> ไม่ใช่ค่ะอันนี้ตัวปลอมค่ะตัวจริงอยู่นี้ค่ะ ตัวจริงกำลังแต่งหน้าให้ค่ะ
หลังเรียนย่อไปนั่นนะที่ล่ะ มันไกลบ้างอันนี้บ้างกระดาษบ้าง
ห้าปากครับ
ทำผมเลยค่ะ
ยายิงยาว
ไปบางบาง สวยด้วยหลับพอติด แค่ตาหน่อยๆนิดนึง แต่ว่า
มันจะเด็กขึ้นกันกับลูกไง
ก้างไหน
ผมยังผมหนีบบอก เอาหนีบบอก
วันขึ้นของเพลงก็ได้เดี๋ยวล่ะไม่เห็นซีซีออก
เออ เก็บยังไงดิ
ไอ้เดี๋ยวมันต้องพ้องไหนหน่อย
เออให้เป็นรวบตึงเลยดิ เออบ่ต้องแสกเนาะ แสกอยู่บ่
แต่กันไม่สิแม่ เดี๋ยวเด้อ
อะไรได้คือออกอยู่
เออให้มันเก็บแบบ
เฮ็ดให้มันสูงขึ้น
มันทุยๆจังสั่นได้ไหม วีกัน